เฮ้ย ทำไมมีผู้หญิงเข้าไปในรถด้วยอ่ะ
ชายโฉดหญิงชั่ว มันต้องเจอคนอย่างฉัน ไป เราไปจัดการพวกมันกัน ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ บอกให้ลงมาไงไม่ได้ยินแล้วไง
นี่ คุณมาเคาะกระจกรถฉันทำไม
นี่ คุณมาทำอะไรในรถ
เสื้อกาดหน้ามอสวยมากเลยเนาะ แต่เสียดายช่วงนี้ไม่มีตังค์ <laughs> นี่สิ้นเดือนนะฉันจะเหมาให้หมดทั้งร้านเลย
อืม
อุ้ยไม่ไม่ไม่ นั่นมันรถของที่บ้านเธอไม่ใช่หรอ เฮ้ย ทำไมมีผู้หญิงเข้าไปในรถด้วยอ่ะ
ชายโฉดหญิงชั่ว มันต้องเจอคนอย่างฉัน ไป เราไปจัดการพวกมันกัน
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใจเย็นๆก่อนนะ
ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ บอกให้ลงมาไงไม่ได้ยินแล้วไง
ไม่ใจเย็นๆก่อนสิ
นี่ คุณมาเคาะกระจกรถฉันทำไม เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย
นี่ คุณมาทำอะไรในรถ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย อยู่ๆมาด่าพวกเราทำไม
นี่มันรถของสามีฉัน พวกคุณเอามาขับได้ยังไงอะ
นี่ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เนี่ย มันเป็นรถมือสองที่แฟนฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองนะ ป้ายทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย มันจะเป็นรถของคุณได้ยังไง ไปเลยนะถอยไปไกลๆเลยนะ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
บ้าบออะไรกันเนี่ย
ไม่ สามีของเธอเขาขายรถโดยไม่บอกเธอสักคำเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาไม่ได้บอกอะไรฉันเลย ฉันโทรหาเขาดีกว่าถามให้รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่ อย่าเพิ่งโทร เธอดูทางนู้นก่อนสิ นั่นใช่พี่ปีสามีของเธอหรือเปล่า
ครับครับ อาหารของคุณใกล้ถึงแล้วนะครับ
ทำไมเขามาขับมอไซค์ส่งอาหารแบบนี้ล่ะ
ครับครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปส่งตอนนี้เลยครับ มายโทรมาได้ไงเนี่ย
ฮัลโหลพี่ปี พี่อยู่ออฟฟิศไหมคะ
อยู่สิ เนี่ยพี่ก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอยู่นี่ไง ทำไมเหรอ อืม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ พอดีพี่ยุ่งๆอยู่อ่ะ
ค่ะ พี่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าหักโหมเกิน เย็นนี้กลับมากินข้าวที่บ้านด้วยนะคะ ฉันรอพี่กินข้าวอยู่
จ้ะจ้ะ พี่รู้แล้ว แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ต้องรีบเคลียร์งานละ ส่งช้าอีกแน่เลยอ่ะ
ฮัลโหลคุณเฟย์ ช่วงนี้บริษัทเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆนะคะ ปกติดีค่ะ
คุณเฟย์ คุณอย่าปิดบังฉันอีกเลย ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
ค่ะคุณไมค์ ตอนนี้ บริษัทของเราล้มละลายแล้วค่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว บริษัทโดนคู่ค้าหลอกให้โอนเงิน แต่ไม่ส่งสินค้าให้เราเลยค่ะ
โอเค ฉันเข้าใจละ
ไม่ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ใจเย็นๆก่อนนะ
ฉันไม่เป็นไรเชอรี่ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ไม่ ไม่
อ้าวไม้ พี่กลับมาแล้ว
นี่มันจะหกโมงเย็นแล้วนะพี่ ทำไมพี่กลับมาช้าแบบนี้ นี่ถ้าพี่ช้าอีกสักสองนาทีเนี่ยฉันจะโทรตามพี่แล้วนะ
คือว่าช่วงนี้บริษัทพี่งานยุ่งๆหน่อยอะ แล้ววันพรุ่งนี้พี่ก็ต้องรีบออกบ้านแต่เช้าเพื่อรีบไปเคลียร์งานให้เสร็จอะ
ไม่ว่าพี่จะยุ่งขนาดไหนเนี่ยพี่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ไปไปล้างมือก่อนแล้วมากินข้าวกันเอากระเป๋ามาค่ะเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ เอามาเถอะนาเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ น้ำเย็นๆค่ะพี่ พี่กินให้เยอะๆนะ
ขอบคุณมากๆนะไมค์ ช่วงเนี้ย บริษัทพี่งานยุ่งนิดหน่อยอะ เวลาจะกินข้าวแทบจะไม่มีเลย
เรื่องของบริษัทพี่ หนูรู้เรื่องหมดแล้วนะ
นี่ ไมค์รู้ เรื่องแล้วเหรอ
เรื่องที่พี่ขายรถ หนูก็รู้แล้วด้วย
ไมค์ ถ้าไมค์จะอยากกับพี่อ่ะ พี่ก็ไม่ห้ามไมค์หรอกนะ
นี่พี่พูดบ้าอะไรคะ นี่ พี่รับไว้เถอะนะ
ไม่ ไม่ไปเอาเงินมาจากไหนอะ
นี่เป็นเงินที่แม่ให้หนูไว้ตอนที่เราสองคนแต่งงานกันไง จริงๆมันก็เป็นเงินของพี่นี่แหละ ค่าสินสอดที่พี่เอาให้พ่อแม่หนูไง พ่อแม่หนูเอาให้หนูหมดแล้วนะ ให้พวกเราเอามาเป็นต้นทุนชีวิตคู่ของเรา พี่เอาไปใช้เถอะนะ
ไม่ พี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ไม้ต้องมาทนลำบากของคนอย่างพี่อะ เงินเนี้ย พี่รับไว้ไม่ได้หรอกนะ
พี่ปี เราสองคนเป็นสามีภรรยา